ในช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนค่ะทำให้นักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากมาที่หาดสมิลาค่ะแต่ทางเทศบาลนครสงขลาก็ได้แจ้งเตือนนักท่องเที่ยวค่ะให้ระวังแมงกะพรุนพิษซึ่งจะมีในขณะช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงฤดูร้อนค่ะเมื่อวานนี้ที่ชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิลาสงขลาดร.สมศักดิ์ตันติเสรณีนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาพร้อมด้วยพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วก็กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเขต 6 ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธีรกมลเพ็งสกุลจากคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ลงพื้นที่สำรวจบริเวณหาดสมิลาเพื่อจัดการเฝ้าระวังภัยจากแมงกะพรุนที่มาในช่วงฤดูร้อน ด้านดร.สมศักดิ์ตันติเสรณีค่ะก็ได้กล่าวว่าขณะนี้ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลได้จัดเตรียมแผ่นป้ายคู่มือแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะเพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่โดนพิษภัยจากแมงกะพรุน ซึ่งแมงกะพรุนดังกล่าวนี้ค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่มีครอบครัวหนึ่งถูกแมงกะพรุนพิษตามร่างกายได้รับบาดเจ็บขณะลงเล่นน้ำบริเวณชายหาดแหลมสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งหลังเกิดเหตุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมใจกู้ภัยเมืองสงขลาต้องรีบส่งตัวสองพ่อลูกนี้ไปยังโรงพยาบาลสงขลาเพื่อให้แพทย์ทำการรักษาต่อไป สำหรับบริเวณชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิลาเคยพบแมงกะพรุนพิษในทะเลมาแล้วครั้งหนึ่งช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วค่ะทำให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บจากแมงกะพรุนพิษนี้ถึง 23 ราย ส่วนใหญ่จะมีรอยแผลปวดบวมแดงบริเวณที่จุดสัมผัส หลังเกิดเหตุได้มีการแจ้งเตือนประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเพื่อเลี่ยงการลงเล่นน้ำบริเวณชายหาดชลาทัศน์ในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัยพร้อมกับขึ้นป้ายเตือนแล้วก็วิธีการรักษาหากโดนแมงกะพรุนพิษไว้บริเวณชายหาด สำหรับชนิดของแมงกะพรุนพิษดังกล่าวนะคะมีลักษณะคล้ายกับแมงกะพรุนหัวขวด ซึ่งวิธีช่วยเหลือผู้ที่โดนพิษของแมงกะพรุนก็คือโดยการราดน้ำส้มสายชูบริเวณที่สัมผัสแมงกะพรุนให้ทั่วอย่างน้อย 30 วินาทีห้ามใช้น้ำจืดล้างโดยเด็ดขาดเนื่องจากจะกระตุ้นกระเปาะพิษให้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ห้ามถูหรือขยี้เพราะจะยิ่งทำให้พิษกระจายเลี่ยงการใช้เทคนิคการพันรัดแน่นด้วยผ้ายืดหากอาการไม่ดีขึ้นให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลในทันทีค่ะ